สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องเล่นอนุกรมปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Pioneer ว่ามีความสำคัญหรือลูกเล่นอะไรโดดเด่นกันบ้าง ตามมาดูครับ กับเครื่องเล่นอนุกรมใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม DMH A ห้าสี่ห้าศูนย์ บี ที หน้าจอ Capacitive ที่ให้สัมผัสลื่นไหล หน้าจอใสนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเราสัมผัสกับหน้าจอมือถือ โดยมีขนาดหน้าจอถึง หกจุดแปด นิ้ว รองรับการใช้งานการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ผ่านสาย ยู เอส บี หรือเชื่อมต่อในรูปแบบของการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วย และพิเศษไปกว่านั้นคือสำหรับคนที่ชอบในการใช้งานคอนเทนต์บนมือถือ รองรับการเชื่อมต่อมือถือในตระกูล Apple หรือ Android นะครับ ก็สามารถใช้งาน WebLink และ WebLink Cast ในการสะท้อนจอภาพได้ บนฝั่ง Android บ้างก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของ ยู เอส บี Mirror สำหรับ Android ให้เลือกเป็นหนึ่งทางเลือก ทางด้านฟังก์ชันการใช้งานทางด้านเสียงบ้าง มีจำนวน Pre-out ให้เลือกถึง สาม ชุด อี คิว สิบสาม Band ปรับแต่งเสียงได้สะดวกง่าย และยังมีช่องต่อภาพและเสียงสัญญาณขาเข้าผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ รวมไปถึงการใช้งานฟังก์ชันควบคุมบนพวงมาลัยสำหรับรถรุ่นที่รองรับ และในกรณีที่เป็นระบบ CAN bus ก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับอินเทอร์เฟซที่มีจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไป ช่องต่อ ยู เอส บี นอกเหนือจากการรองรับการเชื่อมต่อมือถือในตระกูล Apple หรือ Android ได้แล้วนั้นนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานผ่าน ยู เอส บี ที่รองรับการเล่นไฟล์เพลงคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็น Wave หรือ FLAC ไฟล์ และในไฟล์ภาพยนตร์ก็สามารถใช้งานร่วมกับไฟล์ภาพยนตร์ความคมชัดสูงในระดับ Full เอช ดี ได้ ติดตามสาระดีๆจากเราได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ